สวัสดีค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนนะคะพยัญชนะไทย44ตัวกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระคัง งงูจอจานชอชิงชอช้างซอสโซชอเชอยอหญิงดอชะดาต่อประตักถอฐาน ทอนางมุนโททอผู้เท่านอเนนดอเด็กตอเตา่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลา พอพึ่งฝอฝาพอผา,านฟอฟันพอสัมภามอมายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนสอสลา สฤษีสอเสือหอหีบรอจุลาออาหอนกคู่ต่อไปนะคะสระไทยอ่ะตัวแรกสระอส,สระอาสระอีสระอี サระอสระือสระอูสระอูสระเอสระเอสระแอสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระเอ สระเอสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระอัวสระอัวสระอําสระไอไม้หมวนสระไอไม้มาลายสระเอาหรือ หรือลึอหรือ,รอไมเอกไมโทไมตรีไม,ไมจัตวาสระแออาเด็กๆพูดตามสิคะสระแอกอแอแก ขอแอแข่ขอแอแขงอแอแง่จอแอจ่ชอแอแฉ่ชอแอ ตอแอแสโดแอแดโตแอแต t h แอแถทอแอแทโนแอแนโบแอแบ ปอแอแผลพอแอแผลฝอแอแฝพอแอแผลฝอแอแฝมอแอแมยอแอแย รอแอรแระอแอรแรวอแอรแวสอแอแสหอแอแหออแอแอหอแอแห สาอูขอูขูขออูคูจออูจูฉออูฉูงออูงูชออูชู so u su no u nu do u du to u tu thỏ u thủ thỏ u thu no u nu บออูบูปออูปูพออูภูพออูฟูมอูมูยอูยูรอูรู ลออูลูวออูวูสอูสูหอูหูอูอูอูหอูหูสระอา อาาอาขาขออาขางออางาโชอาชาตอาตาทอ นอานาหออาหาปออาปามออามาพอ ฝฟอาฝาโยอายารลอาราโลอา,ลาราโฮอาหะ ยี่สิบม้วนจำจงดีผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะพไพใช้ของคอใฝ่ใจเอาใส่หอ มิลหลงไหลใครขอดูจะใครลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่ยอยู่ใต้ต่างเตียง บ้าใบถือใย,ยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบหม้นจำจงดี